พี่ตูนค่ะ
ครับว่า
เดี๋ยวเริ่มเลยก็ได้ค่ะ
โอเค
จะมากันเลย
ขออีเวนต์เลยพี่ยังไม่ก็โฟนก็
สวัสดีครับเออแก๊งเข้าเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับจะได้ได้ยินทั่วๆกัน
เชิญครับเชิญครับที่โรงรถเชิญเลยครับเชิญมาข้างหน้าหน่อยครับ
คือว่าตอนนี้อยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องประชุมประเทศครับ คิดว่าน่าจะประชุมกันภายในอาทิตย์หน้า ตอนนี้สิ่งที่อยากให้แก๊งเตรียมมาก็คือว่า อะไรที่มันเป็นข้อเสียอะไรที่มันควรแก้ไขอะครับอยากให้ list กันมาหน่อยวันที่ประชุมเนี่ยอยากให้ส่งเรื่องพวกนี้มาทุกแก๊งเลยเราจะได้แก้ไขได้ถูกจุด ส่วนวันเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะประกาศอีกทีครับว่าเป็นวันไหนแต่น่าจะเป็นช่วง สองถึงสามทุ่มน่าจะประชุมกันใน Discord ครับสะดวกกันไหม
สะดวกครับ
ก็เรื่องที่จะพูดมีแค่นี้เลยคืออยากให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามันติดขัดเรื่องอะไรที่รู้สึกว่ามันควรจะต้องแก้ไขหรืออะไรก็ตามที่คิดว่ามันควรจะมีเพิ่มในประเทศนี้ครับอยากให้ list มาเลยแล้วก็เอามาเสนอกันในวันประชุมยังไงก็ฝากด้วยนะครับมีแค่นี้เลย
ได้ครับพี่
ได้ครับเคครับ
โอ
ครับผม
อ่าแล้วผมขอพูดต่อหน่อยครับ
Yes.
ก็คืองัดร้านมันเพิ่มวงมานะครับ
จบแล้ว
ก็คืออยากอยากให้รับรู้เหมือนกันทุกคนครับวงก็คือเหมือนเส้นงัดร้านทั่วไปเลยครับก็คือถ้าออกไปแล้วเข้ามาไม่ได้แต่ก็คือห้ามกักศพห้ามอะไรแต่เรื่องเล่นเหมือนเดิมครับซ้อนได้อะไรซ้อน
แต่แต่ก่อนตอนตอนที่โดนปรับนี่แม่งเล็กกว่านี้นะผมว่า
ใช่ครับก็นั่นแหละครับก็คือ
เขาเอาเป็น
จะได้มีเส้นเลย
เสนอให้เป็นในนี้ได้ไหมครับเอารถเข้าไปจอดข้างในวงไม่ได้ได้ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพวกวงต่างๆครับมันจะเป็นในรูปแบบเดียวกับกิจการกิจกรรมอื่นนะครับที่เข้าไปแล้วกด E ปากข้างในเป็นเหมือนกันเลย
คือกฎเก่าเราก็ห้ามเอารถเข้าไปอยู่แล้วครับก็
อ๋อถ้าเราเอาเข้าอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้างั้น
ใช่ครับ
งั้นก็แจ้งแจ้งเลยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อบางคนไม่เข้าใจ
ครับก็คือการงัดร้านนะครับห้ามเอารถเข้าไปในบริเวณเลยครับคือเล่นข้างในครับห้ามกักศพข้างนอกเหมือนเดิมครับแค่เราเพิ่มมาให้มันมีเส้นแบบชัดเจนเลยคราวนี้ครับครับที่จะนี่ครับเรื่องงัดร้าน
ไม่แล้วมาบอกตอนนี้เขาจะเข้าใจกันทุกคนไหมมันมากันครบไหมน่าจะยังไม่ครบหรือเปล่า
มันเพิ่มมาครับเพิ่มแต่เมื่อวานแล้วครับ
งี้ดีกว่า ที ซี อ่ะก่อนที่เขาจะเริ่มกิจกรรมตอนเขาไปนั่งยืนรอกันอ่ะควรจะลงไปบอกหน่อยใช่
คือขับตามวงอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
อ่าประมาณนั้น
ให้แจ้งแบบให้รับให้รับรู้ไว้ก่อน ประกาศไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวประกาศให้ครับ
ประกาศกับไปแจ้ง หน้างาน หน้ามีเวลาอยู่ไหมครับหรือว่า
ได้
วันนี้ครับวันวันนี้มีครับ
ต้องทำได้อยู่แล้ว
วันนี้มีครับเมื่อวาน
โอเค
ยุ่งครับ
ก็ประมาณนี้เลยครับ เรื่องที่ทีซีจะพูด แล้วก็ ขอบคุณมากครับที่มาฟังกันวันนี้ แล้วก็
Yes
เราจะประกาศเวลา แล้วก็วันที่ในอาทิตย์หน้านะ
yes
อยากให้เตรียมมาอย่างที่บอกครับ
คุยกันจบแล้ว
ข้อดีข้อเสียสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่อยากจะมี
กูไปนอนตายตู้ไฟไม่รู้เรื่องเลย
เพิ่มขึ้ เสนอได้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่เขาเพิ่งคุยเมื่อกี้มันมีแค่นี้แหละเขา
ได้ครับพี่
ครับ
จะแจ้งเรื่องประชุมเซิร์ฟ
ขอบคุณครับ
เออแล้วก็
ครับผม
รบกวนทุกแก๊งส่งรายชื่อใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อโอเค
Yes
แล้วก็สำหรับคนที่ถือ body cam แล้วก็วอลพื้นนะคะ รบกวนแจ้งมาที่เบอร์หนึ่งศูนย์สองสองสี่ด้วยนะคะ
ติดกล้องอะ
แจ้งใหม่หมดเลยครับ
หมายหมายหมายถึงที่ที่ล่าสุดเนี่ยครับ ที่แจ้งแล้วก็มีแล้วครับของ ซี คิว ที มีแล้ว
yes มีประชุมเซิร์ฟแล้ว yes
body cam ก็คือเริ่มใหม่หมดเลย
โอเคครับ
สวยดิรันเลยดิ
Yes
รันดิรันดิ
ว่าเขาพูด
body cam วอลพื้นเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ส่งใหม่หมดเลย ที่เบอร์หนึ่งศูนย์สองสองสี่นะคะ
สวยสวยสวยวินวินส่งรายชื่อดิวิน
ส่งไปแล้ว
สวยสวย
อย่าลืมส่งรายชื่อใหม่ให้หน่อยนะคะ จะได้อัปเดตรายชื่อเป็นรอง
สวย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 
วอลเหรอ
แล้วก็สำรองอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนี้รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้สลับเอ่อสล็อตฟรี แต่เข้าออกยังเสียตังค์เหมือนเดิมนะคะ จนถึงวันที่สิบ
อุ้ย สภาพใหม่เหรอ
เย่เย่พี่เนี่ย
ยุบยังครับอ๋อไม่ใช่โทษทีครับ
ยุบอะไรวะ
เปล่าครับพี่เปล่าครับ ผมพูด กระซิบเมื่อกี้ตัวตะโกนครับ yes มีประชุมเซิร์ฟแล้ว yes
มีทีซีมีอะไรประชาสัมพันธ์อีกไหมครับ ถ้าไม่มีก็แค่นี้เลย
เนี่ยแล้วแล้วพี่จะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรครับพี่
เขาพูดแค่นี้แหละ
มันไปแล้วไงมึงไม่ได้ฟังเหรอ
ไม่มีแล้ว ผมไปตามนอนตายสู้ไฟเพิ่งมาพี่
โอเค
ผมมีอ๋อไม่มีครับเดี๋ยวให้เขาแยกย้ายก่อนแล้วเดี๋ยวผมคุยซีนายต่อ
เฮ้ย
โอเคครับเรียบร้อย
ไปไปไปแยกย้ายแยกย้าย
ได้เลยครับขอบคุณ
จะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องประกาศเรียกครับเดี๋ยวลั่นกับซีนายต่อเลยดีกว่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เออบอสพี่ใหญ่อะไม่รู้ว่าพี่ใหญ่บอกบอกบอสยังว่าที่งานมอบงานให้เขาเรียบร้อยหมดแล้วเขาบอกฝากมาบอก
เหรอ
ใช่พวกเอกสารหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาบอกว่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วที่ให้ทำมา
หญิงใช่ไหมคะ
เรียกซีนายให้หน่อยครับเรียกซีนายให้หน่อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องประชาสัมพันธ์วันนี้จบแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ขอตัวไปดูงาน entertainment ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ขายของให้มันถูกหน่อย bye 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 ฝากด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับพี่สวัสดีครับพี่
เทรนเมนต์ข้างนอกอะ
หนึ่งศูนย์สองสองสี่ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ
ถูกครับ อันนี้อันนี้ผมด้วยครับกับอันนี้เราเป็นยศอะไรครับ
จริงจังใช่ไหมครับเนี่ยเรียก
จริงจริงจังครับจริงจังครับจริงจัง
อ้าวจัดการแต่พี่เรียกเอง
ผมไปแล้วเดี๋ยวพี่มุกเดี๋ยวมีอะไรใน ticket นะครับ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเวลาชุบเราเราพันยาต่อไม่ได้ครับ มันจะโดนปิดตัวชุบง่ายมาก
เกินเนี่ยผมผมผมว่าหรือว่าผมกาก
จริงอ่ะไม่ใช่เฮียอันนี้เป็นเหมือนกันครับเฮีย
ผมว่าอยู่ดีผมโดนอีโมง่ายเกินไป
พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮ้ยพี่ชายเข้าแก๊งแล้วเหรอ
ใช่มึงทำบัตรเข้าครอบครัวช้าไหม
โอ้โหพี่ชายก็พูดไป
เนี่ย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 แจ็คแจ็คมันมันจะขอผ่อนผ่อนผ่อนรถได้ปะแบบว่าซื้อซื้อต่อได้อะมันมี
ไม่ได้ขายรถ
ตอนนี้หกหกหก
แล้ว
M อะ
หก M มาขอผ่อนรถกู
เป็นไงนายดารินบอกแล้ว
ไอจิโก้ไอจิโก้เนี่ยมันอยากอยากได้รถเนี่ย
จิโก้โรแมนติกอ่ะ
เฮ้ยอย่าแอบอ้างชื่อผมได้ป่ะขอร้องดิ
ต่ออะไรหรือเปล่าคะ
เรียกซีนายครับเรียกซีนายครับผมโอเคครับ
เดี๋ยว
โปโลพร้อมนะพร้อมลั่นนะน้อง
เฮ้ยแอบแอบ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
โปโลโปโล
ว่าแบบเออเนี่ยวันนี้เราจะออกแก๊งดูดีดูดีดูดี
ได้
หรือจะเอาแพงกว่านี้
ดีครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมออกไปอยู่ด้วยครับ
อันนี้เขาจะเข้าเหรอ
อะไรนะคะ
ใช่ครับจะเข้าไปอยู่ด้วย
มาครับ มาละ
อ๋อได้เลยครับ
มาครับ
สวัสดีครับลุงแจ๊ค
มาครับมามาเข้าแก๊งครับ Come on
ฮะ
อ่ามาเข้าไปอยู่คนสวยอะแก๊งคนสวยอะได้ไหมครับแก๊งที่โหดที่สุดใน HOPE TOWN แก๊งหญิงล้วนอะ
โอ้
พี่อย่าพูดดังไปนะ
จริงจริงจริง
เอาเอาหมั่นกันอยู่เหรอครับหมั่นกันอยู่โอ้ยอยากเห็นตีกันจังเลยครับเดี๋ยวสนับสนุนทั้งสองแก๊งเลยแก๊งละสิบ M สวย
จริงไหม
ซัดกันเลยซัดกันเลยเอาสองแก๊งไงเท่าเทียมเท่าเทียมแก๊งละสิบ M เท่าเทียมใครชนะไปยี่สิบ
ได้ไหมครับ
รอพี่แนนนี่ส่งมาค่ะ
คำว่าล็อกกับ unlock มันจะสีแดงเหมือนกัน
ซัมเมอร์กับแบมเบลครับ
ฮัลโหลครับเมื่อไหร่อะเนี่ยครับ
แต่ซัมเมอร์น่าจะไม่อยู่
คุณ
ไม่ไม่อยู่เดี๋ยวผม
หัวม่วงครับ
สีไว้ให้ครับ
ไม่สิมึงแก้ในชีทที่ซีก่อนนี่ค่อยไปแก้ชีทหลักดิมันงงเว้ยเวลามึงทำ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เมื่อไหร่จะใส่กับสีเทาครับ
ใจเย็นครับ
เนาะ
อืมเคลียร์เรื่องสล็อตน้องอยู่เลยครับผม
โอ้เสียใจอะ
ว่าเออมันเล่นได้ไหม
เอาตัวต้นเรื่องมาด้วยนะไอ้ดาบน้องเรียกคนในต้นเรื่องมาด้วย
ได้ครับพี่
ที่อยากลั่นกันนะ
ฮัลโหลไอเซฟมาไอ้นี่หน่อยเซฟอยู่ไหนวะปะ
นี่กูเอ็นดูมึงสุดเลยแน่น้อง
ที่ไม่ใช่อสรพิษอะ
โอ้โห เอ้ยมีสาวเหรอไอ้โปโลมีสาว
ไปแค่นี้แหละ
มีสาว
อะไรนะครับ
มีสาวเห็นยินมือเหรอ
ข้างหลังนี่ข้างหลัง
ใครผมเหรอผมไม่โอ้โห
ขาสายอยู่ใช่ป่ะบอลขาสายอยู่
ไอซีนายเมื่อไหร่จะมาวะพี่แจ็ค
เมื่อกี้มันรีบเบิ่งออกไปนะมึงรู้ปะ
อะไรอ่ะพี่มันรู้นะพี่พูดถึงมัน
โอ้มันเบิ่งออกไปอย่างเร็วเลย
ใช้คำว่ารีบเบิ่ง
มันอยากโดนไงเราก็จัดให้มันหน่อยมันอยากโดนอะ
อะไรครับ
เห็นมั่นใจสิบห้าสิบห้าจัดเลยนะได้เดี๋ยวมึงเล่นสิบห้าไปนะเดี๋ยวกูเล่นสามสิบ มึงเล่นไปนะสิบห้าคนอ่ะมึงเล่นไปนะ
ชอบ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 พี่
เดี๋ยวกูเล่นสามสิบ
ตัวตัวเดิมพันเสี่ยวมึงอะแต่ละตัวไอ้ควาย มาให้ไวเหอะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ย yes yes มาแล้ว yes ไปไหนเร็ว yes คุยที่ไหนครับเวลาจะคุยตีกันคุยใส่กันนะ
จะคุยตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับจะกระทืบมันคุยที่ไหนครับจะกระทืบมัน
ข้างในเลยครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับผม อ้าว เหงาเลยนี้ เยี่ยนี่ yes yes
มันก็โอเคแล้วพี่ถ้าคนอื่นเจ็บโอเคอาจจะไม่ตรง
เรียกไอ้พวกเลวินมาคนที่มีปัญหา
เลก้าเลก้าเลก้า
เลก้าเรียกมาเลก้า
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเลก้าอีกแล้วเหรอ
เลก้า
แม่งตัว top donate เลยนี่หว่าตัวนี้ตัว top donate เลยนี่หว่า
เลก้าตั้งแต่โอ้โห ยู เอฟ ก็เลก้านี่หว่า
ตัว top donate เลยนี่หว่า
เขาโพสต์เลยผมก็ถามว่าข้องใจอะไรเปล่า
โอ้โหมีหลักฐานป่ะน้องมีหลักฐานป่ะมีหลักฐานป่ะ
เห็นไหม ไปบางเว้ย
ใช่ครับ
นั่นนี่นะครับ
ถ้าสมมติมีคนมาแจ้งกับคุณเยอะๆเรื่องเกี่ยวกับว่าต้องการให้ลดเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะรับเรื่องอีกทีถ้าแจ้งเกินกว่าประมาณสักห้าสิบคนดีไหมสักสี่ร้อยคน
ได้
อันนี้หน่วยไหนครับเนี่ยพี่ชาย
ได้คุณชื่ออะไรนะคุณคุณเป็นดีซีใหม่ใช่ไหม
ทหารบกผัดกะเพราครับวันนี้
อาฮิรุค่ะ
อาฮิรุ
ครับเฮียครับ
ผัดกะเพรามีแต่น้ำถั่วงอกอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ครับเฮีย
ใบกะเพราก็จะเหี่ยวๆหน่อย
ดูดิพี่เนี่ยเขาจีบผู้หญิงแล้วนี่ท่านดูดินี่นี่นี่
วัตชิวะเนี่ยสั่งโอเคป่ะ
ออกรบมาบ่อยเนี่ยดูหมดแล้ว
อันนี้เพิ่งแว้นกลับมา
ชิวชิวอ่ะชิวชิวอ่ะชิวชิวอ่ะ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 ชิว
ชิวะไม่รู้เลยค่ะภาษาญี่ปุ่น
โอกาเนะคาเซกุวาตาชิวะตะ
โอเคเน่ค่ะ
ขอหาหน่อยครับขอหาหน่อยขอหาหน่อยขอเนื้อหน่อยได้ปะ
เอ้ยขอขอเนื้อเนื้ออันเนี้ย
ค่ะ
เอาเนื้อเนื้อให้เขาหน่อยเดี๋ยวเบิร์รถให้
เอ่อโอติโคดะโอติโคดะ
พี่ชายข้าท่านเรียกอะไรเนาะ
สี่สองแปดไอ้น้อง
ค่ะ
วันนี้คุยกับข้าดีแป๊บนึงนะจ๊ะ
นี่คือเป็นเอ่อหน่วยการที่แบบว่าคอยเฝ้าระวังให้กับคุณนักข่าวเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้มาด้วยกันเลยค่ะ
ฮะไม่ได้มาด้วยกันเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาน่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าแก๊งนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นครอบครัวงานอดิเรกก็คือ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
จ้าค่ะเนี่ย
สี่สองแปด
ได้รับหน้าที่มา
ได้ครับได้ครับพอพอข้าเป็นไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งน้อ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 งเลือกไปได้นี่จากพี่ชายข้าเอาไปเลย
ให้ดูแล ความสงบ
โอ้คุยข้าวเก่าใครเขาจะกินไอ้เหี้ย
ครับเดินทาง
เอาเนื้อได้ป่ะไอ้น้องมีเนื้อป่ะมึงอ่ะสี่สองแปดเว้ยสี่สองแปด
เอ้าเลขอะไรอะ
สี่สองแปดสี่สองแปดเลขอะไรน้อง
ครับคุณพลทหาร
มีมีเนื้อดูดเดี๋ยวไป
สี่สองแปดสวย
เออดีเว้ยเฮ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้วเดี๋ยวเจอกันไว้เจอกันไว้ทุกคน
Thank you, thank you, thank you,
ดีครับเขาปรับหลอดข้าวใหม่ปะครับ